สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะนั่นก็คือจิ้นให้รู้ดูให้ฟินนั่นเองตื้อดือวันนี้ก็สำหรับเราตอนนี้มันก็ดึกอยู่นะทุกคน แล้ววันนี้นะคะก็เราห่างหายกันไปนานกับการ reaction เนาะวันนี้เราก็จะมา reaction เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เป็นการ reaction ใน TikTok นะคะก็ยังไงอยากขออนุญาตคนที่ทำคลิปด้วยนะคะก็ ขอให้เราได้แบบว่านำคลิปมาลงช่องของเราเพื่อ react หน่อยนะคะหวังว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันนะคะก็ เราวันนี้เราจะมาreaction นะคะ คู่ของเชินหนานนั่นเองนั่นก็คือเราคิดถึงวง r1se มากๆเราก็จะแบบว่าพยายาม ที่จะแบบว่า เสิร์ฟ วง r1se อะไรที่เกี่ยวกับวง r1se ก็ตามเนาะเริ่มจากคู่แรกก็คือเชินหนานนั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
อยากอยู่ใน story เธอจังเลยจะได้ไหม
โมเมนต์กินน้ำขวดเดียวกันนะเนาะ ตัวเล็กอ่ะ
จะเป็นหมอนข้างให้เธอได้ก็จะเคียงข้างเธอ
เพลงดีมาก
รอเพียงแค่เธอมาบอกว่ารักกัน
ตัวเล็กตัวน้อยตัวเท่าเนี้ยตัวแบบตัวปุ๊กปิ๊กอ่ะ น่ารัก
你俩来，来就来，来就来，来嘛！哎呀，要成完了。
หนาวแล้ว
周震南要走了，
นี่
你把你这个带上。
โอ้ย ประเด็นคือดูแลเขาก่อนใส่หมวกให้ตัวเองอีกนะงงปะ
哎呀，你好丑，你更丑。
ว่ากันแต่ก็คือดูแลกันงงปะ
这个环境都不换过，
ความน่ารักอ่ะโอ้ my god
你长得好像光头强啊。一击毙命，一击毙命。俩来，来就来。姚老师。
มีแต่เธอนั้น พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้ บอกที น่ารักอ่ะ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอกลับเขินอายอย่างนั้น ต้องพูด ว่า อายยายา อาอียาอียา ปุ๊กปิ๊กน่ารัก
姚老师，
我场上的谁？菜油炒的话不好吃，应该是用猪油炒最好吃。
对呀，
<laughs> 要你炒了？
不是不是，他不是要展现他的厨艺功力吗？不要放蒜，我求你了，
放一点点，
放真的好吃，一点点，好不好？
放好好，
放一点点。
อืม
蒜太多了，
不是我这辈子我头一次听说炒蛋炒饭放蒜的，我真的。
还那么大一颗。这大厨你就不知道噻？怎么那么臭啊？这是油吗？
我笑而不语，我。
待会儿加点胡椒粉好吃。胡椒粉我是真没听过。胡椒粉真好吃，加点胡椒粉。
一个加蒜，一个加胡椒，
加胡椒粉你试试。
我疯了。
麻呢？
少加点，我求你了。
一般一般，因为饭多。
葱，
葱应该后面放的。
对呀，它糊的。
เอ็นดูเนาะ
葱太少了。
น่ารักมากอะ
火锅调点。
大哥，你想干嘛？
葱花呢？没有葱花。
อืม
哇，我感觉是那种学校里的大厨，在做那种大锅饭。
หิวข้าวเลย
还好吧。你之前在练习的时候做的哪一次不是大锅饭？你知道我拿这个是干嘛吗？这个也要加，加了好吃。
求求了，能不能做个正宗的蛋炒饭？
加点酱油啊，加酱油。油。
蛋炒饭加点酱油啊，点酱油啊。 <laughs> 我今天早上听到了些什么？
我觉得啊，
มองไม่เห็นนะตัวเล็กอะ
我觉得这样，我就炒个这个，想加酱油的自己加，想加泡菜的自己加泡菜，好不好？
加自己加，对，得多撒点吧，这个。酱油呢？别撒多了哈。哇哇，周着呢，
这么多饭，
你做饭就是怕是没吃过盐， <laughs> 盐吃多了脖子会粗。
脖子都没你粗，你说你是？哎呀，再细点。
เวลาเรียกแบบพี่อะไรเงี้ยน่ารักเนาะนุ่มนิ่มจัง
够了够了，
ก็ตัวเล็กก็ตัวเล็กอะเนาะ
爱你，么么哒。
โมโมตา อิจฉาหลักกัน โมเมนต์ภาษาเกาหลีที่คุยกันที่ประเทศจีนอารมณ์แบบ รู้กันสักคนอะไรเงี้ย โมเมนต์แบบทำร้ายร่างกายแต่ว่าเป็นห่วงเป็นใยที่สุด โมเมนต์หนาว แต่ว่าคนข้างกายทำให้อุ่นได้ โมเมนต์ฝนตก แต่ว่าไม่เปียกเลยเพราะมีคนกางให้ ดีไปหมด <laughs> โมเมนต์จับมือ โอเค number one ดูแลกันดีมาก โอ้ my god คิดถึงอ่ะ เป็นนุ่มนิ่มน่ารัก
爱你。
喂喂喂，你是 <laughs> 你自我介绍一下吧。
อันนี้คือตอนเราดูแล้วเราแบบ
你是谁
อยู่ด้วยกันเนาะ
啊？
คือแค่รับสายก็รู้แล้วว่าเป็นใคร
我知道了，但是你这个怎么会这样呢？ <laughs> 你真帅啊！哦，你
รู้งานกันดีที่สุด
哦，我猜你们那儿不止一个人。
那当然不止一个人了。
好，来，那你们打个招呼，然后趁着这个机会，你快点来问题回答一下。
Hello，大家好，我是姚琛，我是姚琛。
OK
然后赵让的 RANG 好听，我最喜欢 I Wish。
น่ารักอ่ะ
OK，你不赶紧快说两句别的吗？
嗯，要我说什么？
你
需要我配合什么吗？
<laughs> 其实你刚才已经完成了，
รู้ทันกันไปหมด
在无意之间。
说一句我很帅，哎，
不是不是不是的，你再猜一下。
帅。哦，RANG 好听。
<laughs> 不是不是，其实他是任务是让我给一回。
เป็นการ happy birthday ที่แบบ ขิงมากขิงแบบที่สุดในสวนอะ โอ้โห
留下。
ชัดเจนทุกอย่างเลยเอาดี เห็นคอนเอาลาแล้วอยากร้องไห้อีกแล้ว กี่ครั้งก็ร้องอ่ะ ไม่รู้ดิ move on ไม่ได้ นานขนาดนี้ก็ยัง move on ไม่ได้เลย ทุกคนก็พอเจอคอนเอาลาเข้าไปก็รู้สึกแบบ อินอีกแล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนไปลองติดตามกันดูนะคะ เป็นคู่ที่ real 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 แบบ real มาก คือเขาดูแลกันมานานมากๆแล้วตั้งแต่ที่แบบว่า เป็นเด็กฝึกที่ JYP เนาะแล้วก็แบบ สัญญานู่นนี่กันแล้วก็แบบว่าจนได้มาทำตามสัญญาได้เป็นวง RIIZE ด้วยกันเนาะแล้วก็มีอีกหลาย ๆ สัญญาที่แบบเขาทำร่วมกัน ก็เราดูต่อไปว่าสัญญาเหล่านั้นจะแบบทำครบไหม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้วง RIIZE แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกคนในวง RIIZE ด้วยเนาะ เราก็อาจจะไม่ใช่แบบเป็นพี่ของทุกคนในวง RIIZE หรอก แต่เราแบบเราเอ็นดูพวกเขาแบบเป็นแบบเด็กน้อยของเราอะไรประมาณนั้น เราก็เลยจะเรียกว่าแบบลูกๆของเราอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ยังไงก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากวง RIIZE ไว้ให้ทุกคนติดตาม แล้วก็ support กันเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคู่ไหนอยากให้เราลองทำก็คอมเมนต์ข้างล่างเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย